ไป
นี่น่ะรอดหัวออกไปนี่มันก็ตื่นนะบ่โทษซื่อๆว่าให้มันได้ไปชิปตาโตซะก่อนแล้วมันพอป่นกันจังโทรฮะจังบอกมัน
คนสิโทษนะคือตัวให้กูย่างไปบ้านไกลๆ หายตีบาทนี่
หายบ่บ่ะ
โอ้ยได้90โตหาย
เป็นหลายขนาดเนาะที่เรา90โต
เอ้าเปิดกล้องประทันก้นใส่ เอาน้องอย่ากอดน้องเลยนุ่ม สบายดีพี่น้องว้ายเห็นบ่กล้องนั่นเห็นบ่ หึ
สบายดีพี่น้อง
บ่บุ่นบ่เงียบบ่เงาเลยพี่น้องเอ้ยบ่เงียบคือเก่าเลยวันนี้นะ
มันสิไม่เปิดคลิปวุ่นวายอะไรพี่น้อง
บ้านเราไม่เงียบแล้วมันไม่สงบแล้ว เงียบออกแล้วนะ ปกติมันก็ไม่สงบอยู่แล้วไม่มีใครมันก็ไม่สงบมีสองตัวมันก็เยอะเหมือน มีสองคนน่ะก็ซ้ำ10คนพี่น้องเอ้ย แต่มาเดียวก็อีหมูก็พอแห้งแล้วนี่ได้ ไม่เงียบเหงาแล้วพี่น้องจ๋า
เลย ยังลูกคนให้ยังเกิดลูก คนให้ยังลูก
มานั่งกลางพี่น้อง เอออีลอยเป็นนางเอก
เริ่มนับบ่ได้จักโตวะ
อีลอยเป็นนางเอกกล้องแม่
ฮอดบ่จักลอยลอย
บอกว่าลาไปแป๊บเดียวนะฮอตลอยนะ
เอ้า
สิขูดเทศเพาะ มาค่ะ
ดู
กลัวกูไปมือกูไป2
อ่ะ
ชั่วโมงเดือน2-3 ชั่วโมง
ขนาดกลัวฮอดบ่จักลอย
เออ มามืออื่นก็ไปคุกซะ
บ่ฮอดก็ 70-80พู้นแหละ
นั
80นี่อยู่แล้ว
บเบิ่ง สิใส่จิโลแล้วก็สิขูดเทศเพาะเนาะ
โอ้ยไปเลย
โอ้ลูกกู แอะแอะแอะหมูไปเอาของหลินมาให้น้องดูหมู ของหลินน้องนะ
2 1
อยู่เทิงพู
2 3นับที่ดอก4 5 6 7
ผลนั่นนี่เนาะ บ่ว่าสิมาตอนนี้
8 9 10 11 12มาเบิ่งไงลูก มาเบิ่งจิรอแม่เนี่ยไว้
ออกบ่ได้กูบ่ได้เอาเด้อ
13 14
ชุดละคุดไว้เนาะกูได้กระเตือยเตือย
โอ้
โอ้มันก็ไป
โอ้โอ้โอ้ลองยังลองยัง17
โอ้โหลูกมาหัวนี่ลงมาโดดลงมา โอ้หมด
8
เหยียบไป
19 9
แอะเด้อแอะเด้อแอะเด้ออย่าอมเด้อแอะเด้อ
1 22 23 24 25 26 27 9 30
เห็ดเพาะกรอบหนึ่งพี่น้อง สีอ้อใส่กับจิหล่อ
เหลือ66ตัว
นั่นแหละ น้ำบ่ทันได้อาบกินข้าวแล้วแต่เฮิงเลยไม่ทันได้อาบน้ำค่ะ
เฮ็ดสิครบมือเด้อ มันสิครบมือเพิ่นเด้อเพิ่นเฮ็ดเด้อ
เน่าเฮ็ดเพาะนี่นะ
มันสิครบมือเพิ่นเด้อเดี๋ยว66โตพี่น้อง มาแป๊บเดียว
เดี๋ยวอีเมลไปเก็บเห็ดขาวมาเลยสิอ้อเฮ็ดนี่แล้วกูมาแรง กิโลนี่แหละ
เอาสักกันนี้เลยสิรอ
กิโลกูแล้ว90โตพอ
มาเอาแล้วนะกูได้หลายนะได้น้อยสิขัวกินหนอน
เอาได้เอานะลูก สั่งเด้ ไปหอดในไซบุ
โอ
ไปคราวเดียวผัด้หากับกูกิโลจอกๆบางเดียวผัดโทหายลอยตื่นแล้วนี่วะ
ยโน มึงสิไปน่ะ หูบ่หอดใส่กูแนมไปน่ะ นี่คันนาใหญ่เอ้ยแหละนี่เขาก็หลอดหัวไปยางคันแท่นใหญ่เอ้ยแหละเบิ่มเบิ่มนี่
โอ้
นี่นะลงไปวิทย์หัวเฮานี่นะมันก็ตื่น
อะ หลอดหัวเขาไปหั่นน่ะ
โอ้
มันก็ตื่น
มึงไปหาข้างหน้าใหญ่เขาแหละนะ
พอคันนาใหญ่เขาเอ้ยแหละนะมันก็จ้องข้อสงอกอยู่นะอู่ค่ะ
เอาอีเลยก็ซ้ำ
แม่ก็ไปสวน
ก็บ่โทษเนาะสู่ให้ กูย่างไปเมื่อยอีก
<laughs> ก็เขาก็บ่โทร
ก็นั่นแหละคันกูจังว่ากูจะบ่อยากไปไปใส่มันก็บ่ได้นะ
ไม่ได้ได้
มื้อนั้นก็สิไปเฮิงนั่นก็มันตื่นแล้วอีแม่เอาถ่าซื่อๆมื้อนั้นน่ะก็
มึงนี่บ่ให้เขาอยู่เขากินยังเนาะ
อื
อะไรเสียมดำฉันเพิ่งอยู่แถวเนาะ
ไม่ได้ได้ดูในเนื้อเลือดต้องอ่อน
ม ไม่บาด อย่ามัน
นั่งลงลูกนั่งลงนั่งลงลูกหลานนั่งลง อ่ะทูย่าแล้วลูก ทูย่าแล้ว
เห็นบ่กล้อง
โอ้ยทูนั่นได้ก็ทูกลับมาพี่ทูพูน
ถูไปหาแม่มึงพู
ทูกลับไปหากล่องทูได้จังทูกลับมาทางนี้
อย่ามัน
อาจิโลหายแน่ตละ
เป็นบ้าได้
เดี๋ยวได้หญิง
มันบ่แม่นแนวลิ้นดอกมันแนวกิน
แนวกินก็สิเอาไปหลิง ไปหาคุดเอาอะไรอยากหลิงกะ เดี๋ยวบริอึดแถวห้องก็จะมาหาถาคอหมู่
ความมีความเห็นควายจิหล่อนะฮะนั่นน่ะ
ดูนะสาย
ดอนนี่เด้ดอนตับอิดนี่
โน มี
ลงลุ่มบุกาเขาไม่รุดคูดกูกะคูดกูกะบ่เห็นหุ่งมื้อนั้นน่ะเจ็บตาไปมื้อน่ะเจ็บตา บ่เห็นฮอดควายจิหล่อแสบตาเมินก็บ่ขึ้น
เขาขุดลายจะได้นะมองอัน แก้มสวนนะ เขาขุดหลาย
คัดของเลาะกูไปเอามักแตงเมื่อวาน
มองเขาขุด
อยู่แต่น้องโมโอ้ย
แถวอันแคมทางนะ
อุ้ยบ่เอามาให้หมดแอะ
พอสวนนะ
<coughs> ลาบมึงเสร็จ
จกกูแล้ว
มือซ้ายมึงเปื้อน
จกกูได้ กูบายมึงกับบริตายยังไงกับมึงบายคันซ้ำกูว่ามึงบายคันซ้ำนะใครกูบายมึง
ไอ้น้องหมดหมดไอ้เอ้ย
อ่ะเอ้ยเล่นลูก แล้วไปเบิ่งอีพ่อแป้งหลบไปลงไป
มุม
เฮ้ยไปเบิ่งอีพ่อแป้งหลบไปคุณหลบไป
นมนี่
หมูอย่าดุได้อ่ะ
เฮ้ เขาไฟลูกเขาไม่เรียบนะไปเอาลูกเดี๋ยวจะกินข้าวบ่ ไปเอา
อย่าเฮ็ดนะอันนี้ฮะ
ไม่เรียบหนึ่งข้าวสุกหรือว่าไม่เรียบ
สุกแล้วเบิดละติบหนึ่งกล้องกินเบิดละติบหนึ่ง
โอ้ย
มื้อนี้เพิ่นนึ่งข้าวบ่หลาย บ่พอกินกินปลาอยู่เทิง
บืนมา อีลอย ชมไหม
สุกก็เย็นซะแน่เด้อ
ชม ให้เราชมนะบอกว่าชมมาดูมุ
สม
มันบริเวณมาเล่นโทรศัพท์
บอกกับสมโจกเขาเย็นใส่หัว
ร้อย บอกว่าชมจกขยันใส่เด้อ
บ่พอกินได้ข้าวกูเบิดละ
จกข้าวเย็นใส่หัวเด้อข้าวเย็นติ๊บใหญ่เอามาแต่หน้าไหม จกข้าวเย็นใส่หัวในร้อยข้าวเย็นติ๊บใหญ่เอามาแต่หน้าไม่เท่านะเออ โอ้ยแต่ประตูซีแต่เด็กกูสิปลาให้มันขวับซะบ่เนาะ
มาใส่เลาะมา
มันเป็นอะไรเดี๋ยวนี้ลานนี่
มืดคนได้เดี๋ยวนี้นะ
มืดคือ ตกบ่
ก็มาแล้วบ่จักนะลูกอะ เรื่องวุ่นๆกลับมาอีกครั้งพี่น้อง โอ้ยหมากันพอเคี้ยวไปเกี่ยวใช่ปะคือไวแต่ว่า
ขบหมูแล้วเขาว่าไร
โอ้ยออกไหมลูก
ผ่านนี่มักซิดาสตาหยานมาจนแดงเบิด
ออกหมูออกหมูอย่าเฮ็ดอย่าสู้ออก
น่ะออกมาเลย
ออกมาออกมาออกลูกออกตาหันออก
ปบมันนี่ร้อยป้ามันอยู่คนเดียวมัน
หมูอย่าสู้ออกยังมา
นี่น้อยใหญ่มาเลยกับอีโมนะมึงเบิ่งนู่น แล้วลองมึงไปอยู่ใจกันนำกับมึง
เบิ่งจะไม่เห็นแต่ลูกกูนี่ก็หมูหมูออกมาหาแม่พี่หมู
นี่โล
มาหาแม่พี่แม่สิตีมันไว้ มาไว้ ให้มันมาโลด
มึงตีเลยดู
กล้องแม่เด้อผู้ทางหลังผู้
มึงตีมันมึงเห็นให้มันหยาดมันโล มึงอย่าไปเกรงใจเลยเหตุมันโล
มึงแหละ
มึงเหตุให้มันหยาดโล
กูบ่ได้เกรงใจไผแหละ
กูบ่ได้หายได้ค่ะมันมึงตีมันเหตุให้มันหยาดมันหูจักมันหยาด
มึงมา
เบิ่งแน่น่ะอย่ามามันสิดึกแสนเอียน
มึงมา
อย่าจ้า มันสิถือเอื้อยนะลูก ป้าป้าลูกป้า
หืม
ฉันเอาเสาะได้บ่ายนะ แม่ชอบอันนี้
กล้องแม่นะ
อย่าเฮกกะเอื้อยเด้อลูกเด้อ อีลอย
เกือบมันหวาน
อย่าเฮกกะเอื้อยเด้อลูกเด้อ
บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ดแพงกันแพงกัน
แข่งกันเด้อลูกเด้อคนหูเด้อ
แพงกันลูกลิ้นน้ำกันแพงกัน
แข่งกันลูกหลานบ่ดึกเด้อลูกเด้อบ่ดึกเด้อ
กูขวามกล้องกูว่าเมื่อกี้นี่ <laughs> กูยันมันแกล้งใส่อีน้อยอันนี้ดอก <laughs> ขอโทษนะพี่น้องบ่เห็นเมื่อกี้นี่ขวามกล้องมาวะ ฟ้าวแฮง
อย่าดึกลูกหลานบ่ดึกบ่ดึกคนหูบ่ดึกมันสิถึกกันเด้อลูกเด้อ
ยันอัน
อันนี้ไปในหมู่ดีๆไปลูกไป
ไปเล่นน้ำกันดีๆไปลูกไปจะหน่อยลุงจอยมันบ่ได้กินขนมนั่นนี่ไหน
ไปเล่นน้ำกันดีๆเด้อลูกเด้ออย่าเฮ็ดใส่เอื้อยเด้อ
แพงกันแพงกัน เบิ่งเด้อหมูเด้อมึงระวังในกอดเวลากอดมันนะ กูอย่ามันกลับ
อิหยังวะ ฮะ
บ่ได้ตีกะกัดได้แล้วนะ
น้อยๆนี่แอะลูกแอะ บ่ไปเฮ็ดเสือละสาวมีแต่เหือนี่
บ่ได้ตีกะกัดหมดนะ
เสือละสาวแอะเหือ
เออกูเอามึงเขาโลดเลยเนาะแล้วกูก็สิเอาเห็ดเพาะเขาไปซ้ำมัน
แอะนะเสือละสาวนั้นมีแต่เหือนี่โอ๊ย แต่กางเกงนั้นยังเหลือ60 เซน แดดดิ
สู้สิไปทางใดมื้ออื่นน่ะคันในดองก็สิไปนำกันนี่
ไปหันแล้วไปจอดรถที่สวนในสวนน่ะก็เลาะแคมสวนไปนั่น เลาะแคม
สิพาให้เจนบ่
จักเจนกับเขามันบ่ฮอดร้อยฮอดพันมันผัดบ่อยากขึ้นมาเอามันกระเทินเขาได้เขาก็อยากได้หลายอยากได้3-4 พันพุ มันกระเทินเขามาเอาไกลก็เข็มมาละมันว่า
เออแนวมันแล้วว่ะ
อือ
ขายเท่านี้น่ะขายซื้ออีในน่ะคือเก่า
มัน บ้านนั้นนะบ่บ้านนั้นน้องเคียน เขาเอาแบบใส่ขี้ได้เขานั่น บัดต้นยาวต้นยางเขาก็ได้หลายได้เขาขายให้เขานั่น
อ๋อคงต้องเอามันตายเหรอ
ของมันตายเขาก็เอาเขาใส่ขี้ให้เขาแล้วเรียบร้อย
ขายให้อีเจนผันยาวนิดนึงมันบ่อยากเอา
ยาวหน่อยหนึ่งเขาบ่อยากเอาเผื่อมันสิไปหอดไก่
อันนี้ยังว่ามันคง
เออ
พอใส่ขี้สำเร็จสำหนึ่งก็เอา
อืม มาเขาก็นับนับนับใส่น้ำเขาก็ใส่ขี้ใส่ขี้
ของเขาไปนั่งขายตลาดเลยอันนี้นะ
เขาใส่ขี้เนี่ยบ่ได้ยาก โยกก้นนั่นนี่ ดึงออกมานี่เป็นโตอยู่ เขาใส่นะ ใส่น้ำนั่นนี่ ดึงออกมาใส่กุดก้นนั่นนี่ก็โยกเขานี่ นะเป็นโตเป็นโตมาเลยนั่นนี่
อืม
นี่เขาสิเด็ดคอได้เขาเห็นนะ
ฝนเหมือนฝนสิมาเลยพี่น้อง
มาแต่มันมาแต่คุดก็ใส่ขี้เขานั่นนี่แล้วก็เอาขึ้นไปส่งเขาเขานับมันก็ง่ายนะ
แพงกันเด้อลูกแพงกันเด้อ นับอีกบ่
เขานับกันบางคนบางทีเขาก็บ่นับบางคนเขาก็บ่นับ บางคนเขาก็เอา กันแม่มันน่ะเอาลูกมันบ่ได้ยากแม่มัน คือลูก
อีนี่บ่ขี่เบิดมื้อมื้อนี่
น่ะปานนั้นว่าคำแล้วมันว่ามันสิแล้วมันสิแล้วบ่
เริ่มใหญ่แล้วเริ่มบ้ามือขี่เลยเด้ แต่เก่าขี่มือละ2-3เทื่อมือละ
ย่านน้ำมันมันออก
บ่ให้แต่เอื้อยลูกหมดหมดบ่
อย่าเฮ็ดลูกล่ะบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ด
แพงกันแพงกัน
บ่เฮ็ด
แพงกัน
ลิ้นดีๆ
แพงกัน
อย่าเฮ็ดอย่าแม่เว้าแล้วพัง
แพงกันลูกแพงกัน แพงกันเด้อ ทางน่ะสอมรถพี่น้อง สิอ้อเฮ็ดพี่น้องเอ้ยมื้อแลงนี่ อาหารกะ
ส่วนพอได้แกงบ่เนาะ แกงใส่กับยอดหมกบวบเนาะ แกงอยู่บ่
แพงกันลูกแพงกันแพงกัน แพงกันแพงกัน หลานชายมาหิวข้าวกินกับแกงหน่อไม้
ไม่ก็ได้มันไปอยากตาย
ปีนี้บ่ได้กินดูปานใดเนาะ
ฝนบ่ตกหรอก
จะน้อยฝนตกนี่บ่มีทางไปไสมีแต่ไปหาแต่หน่อไม้แหละ ขูดยากอีหลีเฮ็ดเพาะกะ
ไม่ได้คุณเนี่ย จุกไปลูก แล้วจุกเขาเย็นใช่ปะ
เฮ้ยท้องยัง
เดี๋ยวบ่แน่นอนมึงนะ มีแต่ตีแต่อีหมู
เป็นสาวแหละพี่น้อง
เดียวเดียว
สิได้ร้านเคยแหละ
สบายดีป่ะลุงนะไหม
สิได้อ้าวใหญ่มาผัดอายกล้องบัด สิได้ร้านเคยแล้ว อาเซียที่แต่สีผิวนี่แล้วสมบูรณ์นี้แท้เด้ ดำได้ดำดีพี่น้อง ตระกูลเราไม่มีใครขาวเลยนะ ลูกพ่อนี่หมดหมดหมดบ่เหตุการณ์ลูกแพงกันแพงเอ้ยแพงเอ้ย เอาไว้ป้าตีได
ว่าวอะไรพัง
กูอยากให้มึงมาเห็นผู้สมเอ้ยมือวันเกิดอีหมูนะ ลูกศิษย์อีหมูนั่นถ้วยได้อยู่ใส่
น้อย มันไปจับอันห้อยหมูยัดเข้าปากแล้วพอดีสามลูก ลูกที่สี่กำลังสิเอาเขา
ใครนั้นบ่ตาย
ใช่แต่มันบ่ตายมันหยัดลูกชิ้นค่ะมันพะโล้อีหมู
ของอีหมูนั่นเอาให้คนละถ้วยมันก็บ่เอาถ้วยอีหมูอยู่ไสมันก็ไปพะโล้อยู่หั่น
พะโล้หมูลายปีตายซะ
ถ้าเอามันขึ้นเทิงไห้ไห้ดิเหรอ
ไปสุกี้นี้
เอามัน เออเอามันขึ้นผูเอามันขึ้นเถอะ
โอ้ย
แม่นบ่เคยอยู่นำ
เอาขึ้นมันบ่เคยอยู่
เคยกำลังจุอันกะโลกากากาขึ้นนี่เหรอ
<laughs>
ลงมาอีกขึ้นไปอีกกากาขึ้นอีกถ้าละขึ้นซ้ำที่สองเลย
จะนำมา น้อย จะนำมาสิหายน้ำมึง มึงอย่าเอามันดูเด้อมันสิหายน้ำมึง กูบ่เอาเสากูนี่กูตี
ดูได้หลัง
อีพ่อน่ะย่างกายซื้อมันก็ยังหายนำ จะมักน้ำลาย
โอ้
อากาศเย็นเลยแม่สิอาบน้ำให้ก่อน
สองเลยเขียนสองเลย ชนกันบ่
เบิ่งเอายัง
หมูพอมาแล้วหมู
เอายังปวนใส่ลายบ่
เออจะนะ
เดินหาร้านอีพ่อบ่โอ้
เออแหละคือสิแล้วแหละผักมันคือไปเลี้ยงงูอะ
อียังงูอยากออกมาดิ
เจ้านายแม่สิแม่เรียกเปิดน้ำแล้วแม่สิเปิดอาบน้ำเลยนี่
ไม่เรียกอาบน้ำ
ไม่เรียกไม่
พอกันยังแรงๆพี่น้องเอ้ยพากันนั่ง
แล้วคือบ่เอาแพลงมาให้มันแล้วลูกบ่มีใครขึ้นเอาแพให้ได้ค่ะ
ดิน นั่งโอ้ลมกัน
เออ
เฮ็ดเตรียมอาหารแลง กินตามธรรมชาติตามฤดูกาลยามนี้แหละหากินกินหยังก็กินไปพี่น้องยามแลงแล้วมันแห้งมันแล้ง
มือตีน
<coughs> บ่มีแนวหาที่จะซื้อยามนั้นน่ะยามนี้นั่น
พอได้หา
พอได้หาพอได้บางคาบก็บ่พอซื้อพี่น้องคันยามแลงซื้ออยู่ทุกคาบ
พอได้ อยู่กิน
อันนี้ก็ซื้ออยู่ได้บ่แม่นบ่ซื้อ หาใครแน่คือว่า จิรอก็ขุดเองบ่ได้ขุดเองก็ซื้อแน่ ยังบ่ได้ซื้อปีนี้ว่าบ่ซื้อก็ซื้อตั้งแต่หัวปีพู้น
แมวห้องก็เรา
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเด้อพบกันคลิปใหม่พี่น้อง
เรามา
คือหยัง
ขณะนี้เรา
จะเราสื่อจิ
ใกล้จะได้หลานเขยแล้ว
จิโร่ฮันเด้
บุเจนะ
เออ
เพิ่งไม่ได้สุ่มเพิ่งไม่ได้ส่งสิเอาผัวนะ เอาทอด กูอยากได้หลานเขย